เสร็จหรือยังแปรงเสร็จหรือยังหรอ แปรงเสร็จยัง เช็ดปากกันหรอ เสร็จยังล่ะแปรงเสร็จยัง มาเสร็จแล้วมาป้ามา มา พอแล้ว แปรงดีๆล่ะแปรงดีๆก่อนหรอ ไม่ยอมให้นะ ตาจะชิรับแล้ว แปรงดีๆนี่แปรงนี้
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับติดตามชมข่าวภาคค่ำของ HD ช่วงนี้มาเชิญรับชมข่าวใน
<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
มาป้าเก็บมาลูกมา ไปล้างก่อนเนี่ยพอแล้วพรุ่งนี้ค่อยแปรงใหม่
ทรงเปิดนิทรรศการศิลปกรรมช้างเผือกครั้งที่ 9
พรุ่งนี้แปรงใหม่ลูกพรุ่งนี้แปรงใหม่ครับพอนะครับ
เวลา 8:35 น.
ทำไมอ่ะ
วันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ดื้อนะเนี่ยหลานฉันนะดื้อนะ มาป้าขอเลยป้าแปรงหน่อยป้าแปรงด้วย
ศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร
ป้าแปรงด้วยเร็วๆไม่ยอมให้นะ
ทรงเปิดนิทรรศการศิลปกรรมช้างเผือกครั้งที่
ไม่เอาเละเละเลยหรอก
9และพระราชทานรางวัลช้างเผือก